สวัสดีตอนเช้าทุกท่านค่ะ คลิปนี้มาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนจะไปรับชมรับฟังท่านที่ยังไม่กดติดตามฝากด้วยจ้า ฝากกดติดตามให้ด้วยขอบพระคุณมากๆ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย วันนี้ หก มกราคม หกห้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางยังปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าโดยทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าสำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบห้า องศาเซลเซียสและยอดภูมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะเรามาเช็คทีละภาคกันเลยนะคะภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงจังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ องศาเซลเซียสได้แก่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดน่านค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้า องศาเซลเซียสได้แก่จังหวัดเลยและจังหวัดบึงกาฬค่ะต่อกันที่ภาคกลางจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาเซลเซียสได้แก่จังหวัดนครสวรรค์อยุธยาและกาญจนบุรีภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะจังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสได้แก่ปราจีนบุรีและจังหวัดสระแก้วภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรจังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสยังคงเป็นจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส มีด้วยกันหลายจังหวัดนะคะ ได้แก่ ระนอง พังงา และจังหวัดกระบี่ค่ะ ปิดท้ายด้วยกรุงเทพและปริมณฑลจะมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปทุมธานี ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส นนทบุรี ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส กรุงเทพ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส และสมุทรปราการ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสจ้า จบข่าวคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย